การเล่นไปปักบอร์ด
มันนานจะหมดแล้วอะไรวะ แกงได้เลยนะน่ะ มีบอร์ดฝั่งนี้
ไปโดนได้ไงวะ
สมัยแต่สมัยยังไม่ได้กดอะ
อินบล็อกมึงใหญ่ว่ะ
โอ้โหไม่เปิดกูละ
เกมตัว
เปิดกูละ
คุยกันหน่อยดิ
โอ้
โอ้โห
โห
ไม่ช่วยไม่ได้วะ ไม่รู้ว่าไปได้
แต่ได้ห้าวจริงอ๋อ
น่าจะไม่มา
ทีพีมาแค่ตรงเนี้ยนะ คิดอะไรอยู่เนี่ย
ช้าไปประมาณอ่ะสิบสองจุดสี่วิ ไม่ถึงหรอกพูดเวอร์ไปนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยประมาณแค่แบบ ว่าไม่กี่วิอ่ะ
ประมาณประมาณสิบสองจุดสี่วินี่มันนานมากเลยนะเพื่อน
กูน่าจะอยู่บ้านนะเมื่อกี้
คือ
หนีเดือดจัดเลย
เฮ้ยคลาสสิก
สามสิบสี่เจ็ดเห็นละเอาคลาสสิกปะล่ะ
เอาดิ
เอาปะล่ะมันมันมัน
สาม
double ไปแล้วมัน double ไปแล้วอ่ะ
<laughs>
พอไม่ถึง
ตาย
ไม่มีแฟลชด้วย
ไม่เป็นไร
ขอบคุณสำหรับบลู
ไม่ลง
สงสาร
ฟรี
รอฟาร์มมันก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าเซราฟีนโดนไอ้นี่มึงเข้าไป taunt เลยนะ
เลกันแม่งฟีดเลนกูเอ้ยมี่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 คอยคอยช่วยหน่อยคอยช่วยหน่อยคอยช่วยหน่อย
เฮ้
เออเออกูมีโดดกูมีโดด
เอ้ยเอาเลย
ไม่ต้องมีดิมึงลงเลย
เอ้ยเอ้ยมึงกลับมานี่
ถอนต่อกูถอนต่อ <laughs> คอมโบถอน
คือคือเมื่อกี้อะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องไปไหน
ลง
กูขอมาหน้านะ
โคตรเท่
คือเมื่อกี้อะแลมัดเลือดไม่เหลือไม่ถึงห้าสิบเปอร์อะไอ้เหี้ยเกาะมาเต็มเลย
มีทั้งกรอบขาวแล้วก็กรอบม่วงอะ
เมื่อกี้มันกูเห็นเลยถอนถอนถอนต่อกับถอนต่อกันเลย
แล้ว แล้วเมื่อกี้พุ่งไปพร้อมกันอะ
หยิบ
ฟุบ จะติดฟันกับชาร์เจอร์แดดอะ
ไอ้เหี้ยอย่างชอบเลย
The next
เอากาลิโอไปเอาทุนคืนหน่อยดิ ไม่กูหมายถึง เอาป้อม
อ๋อ นึกว่าเอาทุนคืน
เอาทุนคืนน่ะเอาทุนคืนน่ะเพลทเนี่ยเพลทเนี่ย
แบบเอาคิว นึกว่านึกว่าเอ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 านี่ไง
ฉันกำลังไปเพื่อน
สองวิหนึ่งวิ
เปิดแล้วนะ มันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
ยิ่งละมัดยิ่งอยากได้เลย
โอ้โห
โอ้ไม่ทัน
คลาสสิกดิคลาสสิก ได้ปะ
โอ้ เกาะที่อะไร
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ระยะโดดไม่ถึงระยะโดดไม่ถึง
กินมา ถอยไปนี่พลาดแล้ว เราเสีย
การการนี่คือโอ้โห
โอ้โหสวยจัดเลย มาจะเอากู
อืมคิว
กูถอนแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ฟรีไปฟรีไป
หาคลาสสิกหาคลาสสิกกูฟรีอยู่กูฟรีอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปดีกว่า
ไม่มานาหมดว่ะถอยเถอะถอยเถอะ
ทอน
กินก็ฟรีกินก็ฟรี
ถอยเถอะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กินก็ฟรีกินก็ฟรี พอดีกว่า
โอ้แล้วมึงมายืนตรงเนี้ยกันอะนะ
มันมันไม่รู้จะกู
ความคิด
โอ้โห Taunt อย่างสวย
ความ คือมึงเดินเข้าหลุมมังกรกันสามคนเหมือนมี skill หนีอะ เหมือนว่า
โคตร
กูมีไง
โคตรฮาโคตรฮาจังหวะนั้นอะคือเข้าไปทำเหี้ยอะไรวะ
กูมี skill หนีไงมันเป็นพุ่มเดียวที่สามารถยืนอยู่ได้
กูคิดว่ามันจะมาเข้ามาแล้ว คิดว่ามันน่ะหนีเราหนีกันไปหมดแล้ว
ปล่อยเล่นมาเลย
อะไรนะมีอันตินะ
ก็ไม่ได้ว่ะมามาก็ได้นะ ก็ไม่ได้
มีอันติอ่ะอันติอันติไปเลยอันติไปเลยอันติไปเลย
บึ้ม ดึงมา ยังอยู่ยังอยู่เอ้าเอ้าไม่โดนวะ เดือดเดือดแค้นเดือดแค้นเดือดแค้น เดือดแค้น
ไอสัตว์กูใช้คีปต้องสองเวฟตีไม่พังมึงมาตุ๋ยทีเดียวแตกเลย
อันแน่
ชนไก่
ไม่
มังกรสมุทรรีเจนต์ว่ะ
นั่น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 อ้าวใครอ่ะ
อ่า
เฮ้ยคิวเฮ้ยคิวตีมิเนียน
พี่อะทำไมกูตีมินเนี่ยนวะ
อ่า
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแหละ ทำไมตัวกูไปตีมินเนี่ยนวะ มันจะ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 อะไร มันจะอะไรอ่ะ ตอนมันดิ
ไอ้มี่มึงเดินหนีกูอยู่แล้วตอนนี้
มันไม่
เจ๋งดีนี่
ไปไป
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
มา คลาสสิกมาเถอะ
เฮ้ยไม่มีมานาไม่มีเลือดไม่มีเฮียอะไรทุกอย่างมีอะไรเลยนอกจาก
มาไงมี่
คลาสสิกโดดตีนคลาสสิกโดดแล้วโดดตีน
เงินแล้วเธอจะชอบไหมนะ
กูจะเข้ามังกรแล้วนะ
โอเค
อืมมังกรเหรอ
คลาสสิกมันน่าจะไม่มี skill เข้าแล้ว
ไงชอบมาชนกูนี่ อุ้ยเลนกลางคลิปเยอะว่ะตาอร่อย
regen กันหนักๆออกวอร์มอกน่าจะ
มีชน
regen กันโคตรมัน
โอ้โห
หนีไม่ทันแล้วในเล็กตัน
เฮ้ย
เฮ้ย
อันแน่
โอ้โหรอบด้านรอบทิศเฮียเพื่อนรอบทิศคือคู่ครัว
หนีเสือป่าจระเข้หนีหินป่านินจา
เห็นทุกทางเห็นทุกทาง
เก็บสวยหินเก็บสวย
นอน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 
ขอได้ปะ
เอา ไม่ทัน
คิดว่าไปกันละล่างได้ไหมเนี่ย
ได้
แม่ง
ถ้า teleport ไป
กัน
teleport ไปเลย
กลาง
มันกลัวกันหมดอ่ะ
ป้อมแตกว่ะ
เออปล่อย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 
นี่ดูตีด้วยความเร็ว
ตรงไหน ตรงไหน
โทษทีช่วงนี้เน็ตปิงอะนะตีช้าไปหน่อย
มันไม่ช่วยเพื่อนมันไม่อะมันอยู่เลนทั้งเดียว
เท่าไหร่วะ
เพื่อนครับอีกครับอีกเพื่อน
อ่ะคลาสสิก กระโดดไปไหนจะกระโดดไปไหน จะกระโดดไปไหน
จะกระโดดโดนท้อนไปดิ
โอ้ย สโลแต่เขาไม่ถึง
แต่สง
กลิ้งหมดก่อน
เอาพูดตรงๆก็สงสารคลาสสิกอยู่นะ เล่นยากอ่ะ ป่าก็โดนเวทง่ายอะไร
<laughs> ล้วงมันล้วงไม่ได้เว้ยคลาสสิกอะ ไอ้นี่ก็เอากูไม่ลงอะ ไม่ถ้าเอาเลเน็กได้แล้วน่าจะเอามังกรกันได้
เอาเดี๋ยวดิเปิดดิเมียเมียนตีเมียนตี
เปิดได้นะเปิด เปิดได้ก็เอาได้อะ ไหนอะ โอ้ ต้องอติแล้วมั้ง
ไม่เห็นเอ้ยถอนไม่ทันไม่คิดว่าจะพุ่งขนาดนั้น ต่อยเบาๆไปหนึ่งที
เฮ้ย หาล็อกไปหมดแล้วสินะ เฮ้ยเอ้ยถอนต่อถอนต่อเฮ้ย
เอาเวทอะไรที่อะไรรอทอน
ถอนไม่โดนอะ
วิกาเลนให้
คลาสสิกข้างหลังโอ้โหโดนหมดเลยอย่างเงี้ย
โอ้ยเฮียเป็นโคตรแรงเลยเฮียกูโดนนัดหนึ่งอ่ะ
ได้ คิวไปหมด
โอ้โห
สวย
ตายเลยกู
เฮ้ยอย่าอย่าแคทลินโอ้โห
ตามไปสโลว์ไม่ไหว
แคทลินตายแล้วก็ทำอะไรกันไม่ได้แล้วจังหวะนี้ต้องหนีแล้ว
ที่กูไปไล่จินให้ แล้วมินเนี่ยนมาพอดี ชนมินเนี่ยนเฉยอ่าแตก
กูกันคิวอยู่อะเล่นไป
อันตีดาฟิน กูฟรีอยู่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 ทุกคนกูฟรีอยู่
ปิงอะไรวะเนี่ย
ไปพี่ไปพี่ไปพี่ไป
โอ้ยกูเจ็บกูเจ็บมาก
สวยสวยสวยคิวฟรี
กูฟรีกูฟรีกูฟรี
โคตรสวยครับการเล่นการเล่น
ไปหาแล้ว
แบ่งแบ่งไปเอามังกรคนนึงแบ่งไปเอามังกรคนนึง
ให้ให้ละมุดไปเอา
เลือดกูอ่ะ มึงเห็นเลือดกูป่ะเพื่อน
ตอนนี้เลือด
เอาทู
เรียกไปช่วย
<laughs>
เอาทูดาเมจ
ไปช่วยไปช่วย
ไปไหมเอามังกร
ส่วนทีมเราไม่ทีมเรามันก็ combo นี่หว่ามันให้มันให้โล่แบบให้โล่ต่อเนื่องกันได้อะถอนกันต่อกันมันก็แบบซีซีก็หนาดี
ใช่แต่ถ้ากูโดนล้วงก็คือ
เออ
damage หายไป
damage ไปไหน damage ไปไหน
แต่ก็ว่าถ้าถ้าแคทลินโดนล้วงก็ damage น่าจะหายแบบหายทั้งทีมอะ
ฮะ
พวกแบบ
รอกันรอกาลิโอออกซันไฟอยู่นะครับ
โอ้แต่เมื่อกี้กูฟรีแบบอย่างเดียว
<laughs> กำลังขึ้นอยู่เหลืออีกนิดนึง
ตอนนี้ทุกคนมีทอนเมลกับเอ่อซันไฟแล้วนะครับ เหลือกาลิโอนะ
เหลือเหลือเงินอีกนิดนึง
ไปการบนหน่อยดิ สิ่งเราต้องรวมกันเป็นก้อนเนื้อเว้ยเราอย่าแยกสองสามคน เราต้องรวมกัน
แล้วรู้แล้ว พอ
ก้อนเนื้อที่แข็งแกร่ง
พอพูดคำนั้นจบ ทุกคนไม่ก็แยกตัวกันหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ย
ฉันขอไก่นะขอบคุณ
เอาไปเถอะเอาไปเลยไม่ต้องขอหรอก
ฉันขอคิวเลยกันนะขอบคุณ
เฮ้ยอะไร
เอาดิครับ
มุกอะไรบาโกคอคิวมุกอะไร
เอ้ยแฟดเลย
เฮ้ยมันแฟดเฮ้ยมันแฟดเลยมันกลัวเกิน
เฮ้ย ว่ะ
หนึ่งหกยังมีค่าหัวอีกเหรอ
กูได้ไอแล้วของของสามชิ้นกูยิงเข้ามากเลยตอนเนี้ยอย่าโดนอันติไปแล้วเอ้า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 ยืนวาร์ปอย่างนี้ยืนวาร์ปอย่างนี้ก็เสร็จสิครับยืนวาร์ปอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ
มันฟาร์มคีปเยอะเปล่า
อ้าวตีโดนตัวเดียวไม่
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยอันติไปแล้วอันติไปแล้วเอายังไงอ่ะเดิน
คุ้มนะ ได้
อติ
เราเก็บอันติ
เลยปะล่ะ
กูไม่เข้าประเด็นคืออติกูไม่เข้าด้วย
ไว้กันในคิวอะ
ได้เลยปะล่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคน
เฮ้ย
ก็ยืนบังไว้หน่อยยืนบังไว้หน่อยยืนบังไว้หน่อย
ขอแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะ
พอพอใช้
สงสาร
เอา
พอ
จิน
พอใช้ skill เวทมาให้กาลิโอไปบังพอใช้
เอา
skill ดับไอ้กายภาพมาให้ กูไปกัน โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้มันหน้าป้อมไปอ่ะ
โอ้ย
ได้ทำไมไม่ได้
คิวได้ปะ
เอ้ย
ได้ได้ได้การเล่นแล้วได้การเล่นแล้ว
ได้ได้อยู่ได้อยู่
กูกลัว
ตายหมดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูวับมาเดี๋ยวกูวับมาเดี๋ยวกูวับมา
มามาคิวคิวเล่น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 เอาต่อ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 คิวคิวคิว
แล้วหนึ่งวันหนึ่งโดนโดนตันโดนตัน
วับมาเดี๋ยวกูวับมา
เอาเอาเอา ไม่ได้แล้วกูเอาแล้ว
อันแน่แม่หนูหันมานี่สิ
เฮ้ยสาสูงแล้วเชียว
โอ้โหแย่
คือกูฆ่าตอนมึงซูมสองตัวเลย
เหี้ย
สุดยอดอะ
ซูมสองตัวแม่ง sniper ไม่ออกตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยทีมเราไม่มีใครตายด้วยหว่า
เดือดจัดบอกแล้วเราต้องรวมกันเป็นก้อนเนื้อ
ป้อมมึงคิดว่ามึงยิงแรงมากเหรอวะฮะ
เฮ้ยไปยืนเรียงกันหน้าบอร์ดหน่อยมั้ง
เออ
แอ็ก
ไอ้เจ๋งตายตัวแรก
เฮ้ยให้ให้ให้เล่นด้านเพนด้าดิให้เพนด้าหน่อย
เฮ้อขยายข้าง
โยนเกมเหรอ
เฮ้ยตีตี
ใจกูเลยอ่ะไอ้เฮียกู
ตีบ้านดีกว่า
ตี
ไปละ
ตี อ้า
อ่ามีคนตายว่ะมีคนตายมันกูเห็นมีคนตายว่ะ
แย่ว่ะ
กูมีโดดกูมีโดด
เอ้ยเอาเลยเอาเลย
มึงไม่ต้องมีดิมึงลงเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลับมานี่
ถอนต่อกูถอนต่อ <laughs> คอมโบถอน